เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมกีฬาข้ามปี เทศบาลนครนครสวรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกีฬาอุทยานสวรรค์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี สำหรับการจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยทำการจัดการแข่งขันรวม สี่ ชนิดกีฬาอาทิ ชักเกยอร์ วอลเลย์บอล ฟุตซอล และกีฬาสตรีทบาส ทั้งนี้ได้มีนักกีฬาจากสถาบันการศึกษา ชมรมต่างๆ และชุมชนในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมการแข่งขัน โดยได้รับการสนับสนุนร่วมมือจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ ชมรมผู้ตัดสินกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ และหลังจากนั้นเทศบาลนครนครสวรรค์ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน โครงการมหกรรมกีฬาข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ โดยมีรางวัลที่หนึ่งเป็นสร้อยคอทองคำ